นี่ครับ เจอกับผมนะครับ ช่างบอยร้อยวิตอนนี้เราอยู่ที่บางปะกงเนาะ ก็พอดีว่ามาเจอพี่เขานะครับ ลูกค้าเก่าจากวันนั้นยันวันนี้นะครับ พี่เขาไม่มีเวลาเข้าไปซ่อม คืองานเขาเยอะจัดอ่ะเขาไม่มีเวลาวิ่งไปซ่อมนะครับ แต่ดูรวมๆแล้วก็ ก็ยังเป็น Transformer อยู่ดีนะครับผม ก็เดี๋ยวแกจะมีเวลาเข้าไปซ่อมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่บูรณะกันใหม่นะครับ นี่ครับผมก็เดี๋ยวแกจะเข้าไป
เริ่มเปลี่ยนก็เปลี่ยนจากชุด
ทำสีทั้งคันแหละครับผมก็ แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ ช่วงนี้งานงานชุกอยู่
มะนาวมะนาวมะนาว
ใครเห็นแก ถ้าเกิดว่าแกทำเสร็จแล้วก็ทักทายแกได้นะ แต่ว่าช่วงมีอยู่สมัยนึงอะ ที่แกทำเสร็จไปใหม่ๆอะ พวกแบบวิ่งตามนี่กี่กิโลแล้วพี่
หลายโลอยู่
หลายกิโลนะแกก็อ่ะพี่พี่เล่าให้เขาฟังหน่อยเล่าให้เขาฟังหน่อย
<laughs> หลายโลอยู่อ่ะวิ่งตามไป
จอดอยู่ที่ปั๊มใช่ไหมเออพวกเห็น
อ่าแต่นั้นที่อ่า
อ่าพวกเห็นนะครับมาเป็นมันเป็นกาลครั้งหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามหน่อย
เป็นเขาปากหนึ่งเขาปาก
เส้นเขาปาก แกไปทั่วแหละพี่พี่เขาไปทั่วเจ้าของรถอ่ะ ยังไงถ้าเจอก็ทักทายถามเขาได้นะครับ ว่าทำมาจากที่ไหนอะไรแบบเนี้ย ถ้าอยากได้ติดต่อมาครับ ขอบคุณครับ